วันนี้นะคะพบกับพวกเราทีมหนึ่งนะคะตุ๊ค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์อีซูซุเฮียบหงวนหนองคายค่ะ
เอกครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุเฮียบหงวนสาขาหนองคายครับ
ครับผม SC Off ที่ปรึกษาการขายอีซูซุเทียมด่วนมิลเลอร์สาขาหนองคายครับผม
วันนี้นะคะพวกเราทีมหนึ่งนะคะ ก็จะพามาดู อีซูซุ Hilander นะคะ ในรุ่น LDA ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ รถก็จะมีทั้งหมด 5 สีค่ะให้เลือกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้ารถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟเลี้ยว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็จะมี 5 สีค่ะ มีสีขาวค่ะ สีขาว สีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็สีส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู รอบๆคันกันดีกว่า
ครับผมสำหรับมาดูด้านข้างนะครับผมตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับผมเปิดปิดนะครับผม ดูภายในนะครับผมตัวนี้แคปเปิดได้ 90 องศาครับผมก็คือแบบ ขึ้นลงได้สะดวกสบายครับผม ตัวนี้มาพร้อมกระจกไฟฟ้าครับผมมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผมไฟสามารถปรับสูงต่ำได้ภายในตัวรถนะครับผม ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วครับผมพร้อมกล้องถอยหลังนะครับผมตัวนี้ครับ สะดวกสบายในเวลาถอยครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถนะครับเราเริ่มต้นจากไฟท้ายเลยนะครับไฟท้ายเราจะเป็น มีเหมือนจะมีไฟเป็นแบบ2ชั้นนะครับด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวด้านล่างจะเป็นไฟถอยนะครับส่วนเราจะมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรง หลังคาด้วยนะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับของเราจะแนบเป็นเนื้อชิ้นเดียวกับตัวรถเลยนะครับเพื่อจะดู ความสวยงามนะครับส่วนตัว บันไดท้ายอีกเช่นกันนะครับทางขึ้นนะครับ จะทำเป็นพักเป็นสเต็ปเป็น2ชั้นนะครับเพื่อสะดวกต่อการเดินขึ้นนะครับ วันนี้ก็มือจับฝาเปิดด้านท้ายฝากระบะท้ายเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกล้องมองหลังตัวนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ เปิดง่ายครับเปิดง่ายปิดง่ายมากครับรุ่นนี้ครับอีกนิดเดียวก็แน่นสนิทนะครับ ครับส่วนล้อนะครับวันนี้จะรัดมาด้วยยาง25565กับล้อขอบ17นะครับเป็นยางบิสโตนนะครับยางของเราก็คือจะเป็นปีปัจจุบันเลยอย่างคันนี้จะเป็นปี 2021 เลยนะครับสัปดาห์ที่ 17 ครับผม ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับเหมาะสำหรับการบรรทุกนะครับรถที่เหมาะเป็นกึ่งบรรทุกด้วยนะครับในส่วนของบันไดข้างนะครับของเราแข็งแรงมากครับขนาดผมน้ำหนักประมาณ100กิโลนะครับขึ้นไปเหยียบขึ้นไปขย่มยังไม่มีปัญหาเลยครับแข็งแรงมากครับ เหมาะขึ้นสะดวกขึ้นรถได้สะดวกสบายครับ สำหรับวันนี้นะครับอีซูซุเฮียบหงวนดีลเลอร์สาขาหนองคาย โดยพวกเราทีมหนึ่งนะครับ โดยมีพี่ออฟเป็นหัวหน้าทีม แล้วก็มีผมแล้วก็น้องตุ๊นะครับ อยู่เป็นสมาชิกในทีมนะครับ ขอจบการนำเสนอรถยนต์อีซูซุ Hilander รุ่น 2 ประตูนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้า นะครับ เราจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์รุ่นอื่นๆต่อไปนะครับ อย่างไรเราก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube หรือทางเพจของพวกเราด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ